นี่เลยฮะ เป็นซีรีส์ Bigfoot ครับ เป็น Bigfoot Mini โฟร์ Wheel หนึ่งต่อ สามสิบสอง ของ Tamiya ครับกฎในการแข่งง่ายมากพี่ ผมขอแค่ based on ในเรื่องของชัสซีก็คือโครงเนี่ยเป็น based on Bigfoot
อ่า
นอกนั้นเนี่ย ล้อยาง body จะทำอะไรก็ได้เลยครับ เต็มที่จะเอากันชงกันชนนะมาต่อเป็นค้ำติดโลลง roller
อืม
เต็มที่เลยครับ open ไม่มีจำกัดใดๆทั้งสิ้นมอเตอร์จะใช้อะไรก็ได้
อืม
แต่ว่าต้องเป็นอ่า Tamiya แท้
ของ Tamiya เท่านั้น
ห้ามแกะใช่ครับ จะ run จะใส่ part มง part มา
ครับ
เต็มที่ฮะ
อ่าเต็มที่เลย
เปิดเต็มที่ไปเลย
ตอนนี้กระแสรถบิ๊กฟุตเป็นไงบ้างครับ
ก็อ่าเรื่อยๆครับ ก็เพิ่งมาบูมเพราะว่าจัดแข่งเนี่ยครับเพราะว่า
จัดแข่งอืม
ไม่มีร้านไหนทำมันมีร้านเราร้านเดียว
ใช่ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ส่วนใหญ่จะเป็นแข่งแบบว่าเป็น
แต่
mini four wheel ธรรมดา
อืม
ร้านไหนก็แข่งแต่แบบรถธรรมดาใช่ไหม
อ่าใช่
ผมก็เลย เอ้ยไอเนี่ยมันวางอยู่แล้วมันก็จริง ๆ แล้วรถมันสวยนะรถมันน่ารักนะผมเลย
อ่า
มันลงรางได้ไหมอ่ะก็เลยลองถามกับพี่เชนเขาพี่เชนบอกมันลงรางได้อ่ะไหนลองประกอบเนี่ยประกอบหนึ่งคันแล้วไปลองในวิ่งได้เปล่าวิ่งได้
อืม
ทีนี้พอวิ่งได้เสร็จปุ๊บอ่ะคอนเทนต์มาอ่ะจัดแข่งจัดแข่งเลยอ่าแต่ทีนี้ก็มันก็จะมีในส่วนของของแต่งหลายอย่างเช่นของแต่งรุ่นเก่าก็จะเป็นพวกนี้ฮะล้อโฟมล้อโฟมเนี่ยมันจะได้พวกอ่าลูกปืนตรงล้อมาให้ใช่ไหมครับ
อ่า <laughs> จัดแข่งเลย ครับ
ตรงนี้ก็คือมันจะทำให้เลี้ยว
ครับ
smooth กว่า แต่ว่ามันหาค่อนข้างยากและมันเป็นงานเก่า พี่ๆเขาหลายๆ คนเขาก็เลยทำการใช้พวกไม้ เอฟ อาร์ พี หรือว่าไม้คาร์บอนนะครับ แปะไปบนเชสซีเลยแล้วก็ยื่นออกมาทำเป็นโลลง roller
อ๋อ
ก็เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศในงานแข่งได้ครับก็มีจัดแต่งรถแบบจัดเต็มมาก
อ๋อ
อารมณ์แบบ โอ้รถอวกาศ
ได้
<laughs> อันนี้
เยอะมากเลย
รางวัลใหญ่ก็แจกแจกเป็นรถบังคับครับ แจกเป็นตัวของอ่า
ตัวไหนฮะ
Lunchbox Mini ที่เป็นรถบังคับกล่องเล็กอ่าประกอบออกมาจะไซส์ประมาณนี้ครับ นี่คือเป็นโครงเดียวกันไซส์เดียวกันเลย
โอ้
อันนี้คือรางวัลจะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นรถบังคับนะครับนี่ครับ
รถบังคับเลย
ใช่ แต่ว่า body จะเป็น Lunchbox เฉยๆ แค่นั้นเอง
อ๋อ
รางวัลอยู่ด้านใน
อยู่ด้านในเนาะ
อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งก็จะได้ไปเลย
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
นี่คือรถบังคับเลยเป็นไฟมินิ
ถ้าถ้าสมมติว่าคนเขาสนใจอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ได้รอรางวัลนี้นะแบบว่าจะมาซื้อเองเนี่ยคันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สามพัน สามพันห้าร้อย บาทครับ สามพันสี่ร้อยถึงสามพันห้าร้อย บาท แต่ว่าถ้ามาซื้อเนี่ย ถ้าเกิดว่ามาบอกว่ามาจากช่องพี่เนี่ยเดี๋ยวผมแจกส่วนลดไปเลยลด
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ต้องมีบัตรสมาชิกก็ได้
เย่ โอเค
จะเหลือประมาณ สองพัน นิด สองพันห้าร้อย
อ่า
อ่า แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวรถบังคับเนี่ยอ่าต่อให้ เราประกอบ complete set แล้วเนี่ยมันจะยังไม่สามารถวิ่งได้นะ เพราะว่ามันจะไม่มีแบตเตอรี่
อ่า อ่า
ไม่มี servo ตัวบังคับเลี้ยวแล้วก็ไม่มีรีโมทคอนโทรลนะครับ
อืม
ตัวนี้ของ Tamiya เขาจะขายแยกทั้งหมดเลย
เอาขายแยก <laughs> หรือถ้าใครแบบว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงก็มาสอบถามที่ร้านได้นะครับ
มาสอบถามได้ครับ ทางร้านก็ยินดีให้คำแนะนำครับ
นะ
เน้นให้บริการเน้นให้คำแนะนำมากกว่าเน้นขาย
<laughs>
หนึ่งสองไป เบาหน่อยเบาหน่อยเนี่ย โอ้ยเบาเว้ยเบาเว้ยไม่น่ารอดดูแล้วครับ ไปแล้ว
อ้าว ไปแล้วหนึ่ง
อันนี้เข้าแล้วใช่ไหม ใช่ไหม เข้าแล้วใช่ไหมเข้าแล้วเขาเก็บที่รอเลย เอาได้ได้เดี๋ยวผมเข้า คาน หนึ่งจุดหนึ่งห้า อาคาไลครับนี่
โอ้โห โอ้ย รถพี่ออฟโอ้โห อ๋ออันนี้เหรอครับคันนี้แข่งอุ้ยล้อ ล้อจิ๋ว ล้อรีดล้อรีด อ๋อพี่ยังไม่ใช้ล้อเนี่ยครับพี่
ก็ มันเป็นรถมันเป็นรถที่ที่ทำไว้แข่ง
อ่า
สมัยก่อน
อ่า
รุ่นสมัยก่อนเคยมีแข่งครับมันมันเป็นสนามแบบมันไม่ได้โดดครับเป็นทางเป็นแบบเน้นแบบความเร็ว
ครับ อ๋อ
มีเนินบ้างนิดหน่อยมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับเน้นเอาเอาเร็วสุด
อ่า อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าอันนี้จะเป็นยังไง
แหกแน่นอนครับบอก
ได้ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูรถก่อนนี่ นี่นี่นะทุกคนนะ
ข้างในครับเป็นเป็นยางกลาง แล้วก็ซ้อนด้วยยางโดนัทสีฟ้าแล้วก็ต่อด้วยยางโดนัทสีดำเป็นกาวแล้วก็เอามาเจีย
อ๋อ มันอ๋อ มันเหมือนยางลบไอ้ที่แบบลบปากกาเลยนะ <laughs> เออเหมือนกันเลย โอ้คันนี้รถใครเนาะ โอ้สวยมากอันนี้รถพี่ป่ะพี่ใช่ไหม
ครับ
โอ้ยพี่รีวิวรถหน่อย <laughs> รีวิวรถหน่อย
เจิดครับ
นะ
เจิด
เจดเจด
เจิด
เจิดอ๋อพี่เจิดนะขอโทษที <laughs> พี่เรียกผิดพี่เจิดวันนี้พี่เจิดใช้คันไหนลงแข่งครับพี่
เอาคันคันนี้นะ
อ๋อเป็นคันนี้เลยนะเฮ้ยเท่เท่เลย
ตอนตอนไม่แข่งนี่นะ
<laughs> อ๋อ Land Cruiser นี่เหรอ
ครับ body เป็นตัวนี้
มันมีคำด้วยนะเนี่ย
ครับ
อันนี้คือคำอะไรพี่
เอ่อของแต่งญี่ปุ่น เป็นเรโทรเก่าอะครับใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้คือ
แต่เป็นของญี่ปุ่น
แต่นี่คือมาใส่เหมือนกับว่าให้แบบ กันโคลงนะ
ใช่ครับ
เท่นะเท่นะเจ๋งนะ
ไอตอนแรกลองวางดูครับแล้วมันเข้าดีครับแล้วก็หาวิธีการใส่กันชนหลังอยู่เพราะว่า
อ่า
เอ่อถ้าเป็น
ครับ
โครงบิ๊กฟุตอะมันจะไม่มีให้เราใส่เท่าไหร่แต่ทุกคนก็จะไปหาวิธีการใส่
อืมใช่
มาจากไม้ซิมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมอะไม่มีไม้ซิมตัวนั้นก็เลยลองเอาหาเจอไอ้นี่มา
อ่า ครับ เอาเอาหาบาร์ตัวนี้มาใส่เนาะ
ใช่ครับตัวค้ำมาใส่อยู่ครับ
อ๋อ มีบงมีเบ็ดอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรพี่
อันนี้มันเป็นที่จริงผมทำเป็นตัวลากลากรถครับ มันจะถอดได้ครับเหมือนแบบว่า
อ๋อ อ๋อเป็นขอเกี่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ลาก ใช่ครับเอาไว้ขอเกี่ยวรถเฉยๆครับแค่นั้น
อ๋อ
แล้วก็เฟือง
อืม
เฟืองสีเขียว
ครับ
จะเป็นเฟืองชุดเฟืองแต่งชุดคิดของเขาชุดคิดจะเป็นเฟืองสีเหลืองปกติ
อ๋อ อ๋ออันนี้พี่ใช้มอเตอร์อะไรพี่
อันนี้ ผมใช้ผมว่าไม่ได้เล่นนานมอเตอร์ผมมันไม่ค่อยมีรานใหม่ผมก็เลยใช้มอเตอร์แรงๆไปเลย
ไอเนี่ยสำคัญนะไอไอเนี่ยลูกปืนล้อเนี่ย
ถ้าเล่นรถเดิมๆอะครับที่ไม่มีไม่มี
นะ
roller ครับควรถ้าเป็นสำหรับบิ๊กฟุตต้องใส่อันนี้ถึงจะวิ่งในรางได้
ครับ อ่า
ไม่นั้นมันจะปีนรางลองสังเกตจะปีนราง
ใช่ใช่ไม่งั้นปีนรางเลย
ใช่ถ้าเร็วขึ้นนิดนึงจะปีนรางเลย
ให้มันแบบว่าคอยแบบค้ำเนาะ
มัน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 ใช้แทน
ค้ำล้อ
roller ครับ
ใช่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 เราเลือกได้
เวลาเลี้ยวเวลาไม่ให้ล้อมันไปเกยราง
<laughs> โอเคยังไงก็ถือว่าเจ๋งนะบอกว่าดูจัดเต็มดีผมชอบ
ขอบคุณครับ
<laughs>
ไปเข้ารอบเลยจัดเลย ร้อยป่ะผมสามถูกไหม เราเพิ่มหาเนี่ยเราเติมหาแน่เลยว่ะเติมหาแน่นอนเติมอยู่แล้วเติมอยู่แล้ว อ่ะไปไป
โอ้โห โอ้โห โอ้โหซิ่งอ่ะ
เบสซิ่งเบสซิ่งมาแล้วสวยซิ่ง
โอ้ย โอ้โห โอ้โหเฮ้ย อ้าวเฮ้ย ตีลังกาเลย
จะเปลี่ยนมอเตอร์
พี่ชื่ออะไรครับวันนี้
สวัสดีครับผมกิ๊กครับผม
พี่พี่กิต
กิ๊ก
กิ๊กพี่กิ๊กนะวันนี้พี่กิ๊กเอาคันไหนลงแข่งครับ
กิ๊กเลยครับ ก็วันนี้พาหลานๆมาสามคันครับ
สามคันนะครับเป็นคันไหนบ้างครับ
สามคันนี้เลยครับ
อ๋อสามคันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอ้แต่คันนี้ติดมีติดแบบว่ากันชนเนาะ
ใช่ทำทำตามความเข้าใจมือใหม่เลย
เน้นเลี้ยวเลยเนาะ อ๋อมือใหม่เลยเนาะ
ครับผม
ครับผมอันนี้พี่ใช้มอเตอร์อะไรบ้างครับเนี่ย
อ่าสปรินกับ power ครับผม
สปริงกับ power
ใช่ครับ
มันจะไม่พุ่งกันไปเหรอพี่
เพราะว่าเฟืองเดิมเลยครับ
มัน อ๋อเฟืองเดิมเนาะ
เฟืองเดิม
เฟืองเดิมนี่เลี้ยวได้เลี้ยวได้
ที่ลองดูพอวิ่งได้ครับรอลุ้นดูว่ามันจะก่ายรางไหม
แบบปกติ อ๋อพอวิ่งได้ อ๋อ
ครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายเร็ว
อ้าวคนนี้ลูกปะ
อ่า
บายบายครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับพี่ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับวันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อนวลครับ
พี่พี่นวลเนาะวันนี้พี่นวลมาลงแข่งรถบิ๊กฟุตด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับของพี่นวลเป็นคันไหนครับพี่
ไอ้คันนี้เลยครับ
อ่าคันนี้มีชื่อว่าอะไรพี่หรือว่า
คันนี้เหรอถ้าเอาตามชื่อมามันชื่ออะไรเนี่ไอ้บูเฮดใช่ไหม
ได้ตั้งชื่อไหม บูเฮดเนาะ
อันนี้เปลี่ยนเป็นนวลคุงเฮดแล้วกัน
อ๋อแต่เหมือนออปติมัสพามเลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับเหมือนออติมัสไพม์ครับ
แต่งแบบไหนบ้างครับเนี่ยโอ้ทำไมมันหนาจังข้างหน้าโอ้โห
ก็ ก็ผมมีอ่าติดเบรกครับเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้ทำทำเฟืองมาค่อนข้างเร็วก็ต้องมีเบรกหน่อยแล้วข้างหลังก็มีอ่า ตุ้มถ่วงนะครับ
ตุ้มถ่วง
อ่ากันกระเด้งนะเพราะว่าเราใส่เป็นยางเดิมล้อเดิม
อืม อ๋อแล้วพี่ทำไมพี่ต้องคาดไอตัวตัวยางด้วยอะพี่
อ่าอันนี้ให้มันลื่นหน่อยเพราะตอนนี้มันมันเกาะเกินไปเดี๋ยวมันจะปีน
อ๋อ
ให้มันลื่นๆหน่อยครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวแรงอัดโค้งมันจะเยอะเกินเนาะ
อ่าครับครับใช่ครับ
ให้มันแบบว่าพอโดนโค้งปุ๊บแล้วมันแบบลื่นๆเลี้ยวได้เลยเนาะ
ครับผมใช่ครับ ใช่เลยใช่เลย
โอ้โอ้ นี่นี่ถ้าข้างหน้าทำเป็นสปริงนี่เฟี้ยวเลยนะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะกระเด้งกระดอนนะสิอ่านี่ตึงๆไว้ครับตึงๆไว้ใช่
<laughs> เนาะ เอาแล้วละ อ๋อตึงๆไว้เนาะ มั่นใจไหมครับพี่
ก็โอ้โหเห็นมีแต่ตัวแรงทั้งนั้นเลยครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ
<laughs> ได้ครับพี่นวลนะคร
<laughs> ครับ ครั
บโอเคครับ
บสวัสดีครับ
โอ้โหเสียเงินหมดเลยเว้ย อ้าว <laughs> พี่เวทอันนี้พี่มัดอย่างนี้เลยเหรอพี่
ครับผม
<laughs> ไล่เบาใช่ไหมพี่
เอ่อไม่ได้เบาครับเปลี่ยนอัตราทดใหม่ครับ
อ๋อ
เปลี่ยนอัตราทดใหม่ของเดิมเป็นเฟืองสามตัวนี้เอา เอาหัวมอเตอร์ต่อตรงกับกับชุดเฟืองที่ล้อเลย
อ๋อเหรอพี่พี่สงสัยอ่ะ
ครับ
มอทำไมมอเตอร์มันสองตัว
อ่าอันนี้เป็นของของเดิมมัน
ของเดิมมัน
ไอของเดิมมันชุดนี้แต่ผมถอดเฟืองออกไปแล้วแต่อันนี้ก็คือเป็นชุดนี้ครับ
อ๋อเวลาวิ่งก็คือวิ่งตัวละตัวนี้อย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ครั้นี้ทำเป็นวิ่งถอยหลังเพราะว่าเมื่อกี้ลองวิ่งปกติอยู่แล้วเป็นขับหลังรถมันยก torque มันเยอะ
อ่า
ก็เลยกลับสายให้มันวิ่งถอยหลัง
วิ่งถอยหลัง
เพราะปกติรถมันจะไปทางนี้ อันนี้ก็เลยใส่เบรกหน้าแล้วก็วิ่งทางนี้ครับเพื่อให้รถมันมันหยุดที่จำ
อ่า อ่าเฮ้ยเฮ้ย
ลองมั่วๆครับไม่เคยแข่งครับ
<laughs> นี่ก็ครั้งแรกเลยนะพี่ที่ไปแข่งแบบล้อโตล้อบิ๊กฟุตเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อแต่รถพี่วิ่งดีมากนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
เมื่อกี้มอเตอร์มันติดครับมอเตอร์ใหม่ไม่กล้าฉีดเพราะฉีดแล้วมันพุ่งแน่นอนก็เลยลองวัดดวงดูแต่นี่ฉีดไปแล้วครับเดี๋ยวลองดูอีกที
<laughs> อ๋ ลอง ลองดูลองวัดดวงอีกทีหนึ่ง
มอเตอร์มันใหม่ครับใช่มอเตอร์มันติด
โอเค
ของไอ้ที่เป็นกระบะรถดัมอ่ะ
อ๋อรถดำเหรอครับ
มันมันก็รถของมันเนี่ยของบิ๊กฟุตเนี่ยแหละครับ
อ๋อนะครับผม
เป็นรุ่นนี้มันเลยเนี่ย
เฮ้ยเท่อะ body นี้
ไม่ได้ไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยแค่ใส่ไอ้นี่ค่ะข้างบนนี้เอง
โอ้ดูนะฮะมีถ่วงล่างด้วยนะฮะทุกคน
ใช่
อ๋อมีถ่วงล่างด้วยนะ
มีถ่วงไม่ได้สนามยาก
สนามยากเนาะ
ซิ่งไม่ได้เลย
<laughs> อันนี้พี่ใช้ล้อไหนครับล้อ
บิ๊กฟุตครับ
ล้อบิ๊กฟุตเลยเนาะ
แต่ว่าทำเยอะ
ถ้ามัน อ๋อเล็กๆ
ใช่ครับ
อันนี้คือไปเจียออกนะฮะ
บิ๊กล้อเดิมมันไซส์นี้เหรอครับ
อ๋อไซส์นี้เลยเหรอ
มันไซส์นี้
อ๋อผมเพิ่งรู้
ใส่กับยางกลางพอดีเป๊ะ
อืมอันนี้แต่ว่ายางเป็นของ Tamiya ไอ้เป็นเป็นของตัว
ใช่ เป็นล้อธรรมดาใช่ยางกลาง
มินิโฟวิว อ๋อ
ทำเยอะครับ
โอ้โหอันนี้ทำสีเองเลยป่ะพี่
<laughs> ทำเองทำอะไรเอง
ครับโอ้มีเงาด้วยเนาะมีลงเงาด้วย แดงแดงเงาเงา
ใช่
เท่ดี
ไล่ shading
คันนี้พี่ใช้มอเตอร์อะไรพี่
มอเตอร์ขาวครับ
ขาวธรรมดาเลย
มอเตอร์เดิม ใช่แต่ว่าทำเฟืองเยอะ
รอ
ทำเฟืองทำล้อทำเยอะ
โอ้แต่วิ่งดีนะ แต่วิ่งดีนะผมดูอยู่
ครับ
วิ่งดีนะคันนี้โอ้ข้างล่างข้างล่างเป็นอย่างนี้นะทุกคน อ๋อ เดี๋ยวรอบหน้า
เดี๋ยวต้องรอรอดูรอบรอบใหญ่จริงๆ
รอบใหญ่
อันนี้คือคือเซิร์ฟเซิร์ฟ
ตอนนี้ตอนนี้เป็นรอบไหนนะครับ
รอบรอบชิงนะครับ
รอบชิงแล้วครับระหว่างคันไหนครับผม
ระหว่างนี่ครับเจอกันในทีมนี้ครับ
เจอกันใน
เขียวกับแดงครับ
เขียวกับแดง
เขียวมีแต่ body นะ
<laughs>
เราแข่งรถเล็กแต่แจกรถใหญ่
อืม คันนี้เป็นรุ่นไหนครับ
อันนี้เป็น lunchbox เป็นมินิอ่ารถบังคับ
รถบังคับ
ไซส์ กำลังดี
อ่าขนาดขนาด
หนึ่งต่อยี่สิบสี่
หนึ่งต่อยี่สิบสี่
ผมมีประกอบอยู่คันหนึ่งที่เป็นคันสีฟ้า
อ๋อ
พร้อมครับ
รอบชิงรอบชิง
อ้าวผมผมขอด้วย อันนี้คือรอบชิงนะครับพร้อมแล้วไปครับรอบชิง เอกไม่เติมมาว่ะ เฮ้ยยังไงเอกไม่ธรรมดาว่ะเอกไม่เติมว่ะ ครับก่อน รอบสุดท้ายครับ
อ้าวไอ้ โอ้ ยิงไปแล้วคันหนึ่งคันแดง เหลือคันเขียว
เหลือคันเขียว
โอ้โห
เย้
โอ้โห อันนี้คือพี่ออฟเซตแบบไหนบ้างพี่
ครับตอนแรกครับตอนแรกที่ที่ดั้งเดิมที่ทำไว้ครับมันคือรถที่มันไม่ได้มีเบรกอะไรครับเพราะว่ารถสมัยก่อนที่เราเล่นกันอ่ะมันจะเป็นแบบ
ครับ อ่า อ่า
มันจะเป็นแบบ
เป็นเพนอ่ะ
เป็นแบบใช่ใช่สนามมันไม่ได้มีโดดแบบนี้ครับแล้วพอมาถึงตอนเนี้ยคือแอบมาซ้อมแล้วทีหนึ่งเนี่ยมันมีโดด
ครับ อ่า มันมีโดด
นะครับใช่ครับแล้วก็ roller เหมือนกัน roller รถมันสูง roller ครับถ้าเกิดเราตั้งขึ้นมาสูงเกินครับ
ครับ
มันเกินขอบลาน
อ่า
เพราะงั้นเราต้องกดให้มันต่ำที่สุดครับเพราะว่ารถมันสูงมันกดต่ำท้ายก็คือควรต้องมีเบรกครับเพราะว่ามันมีเป็นเนินหลังเต่า
อ๋อ อ่า
เราก็ต้องใส่เบรกครับ
ใส่เบรกเข้าไป
ใช่ครับ ส่วนอย่างอื่นก็พูดถึงความความแรงนะครับก็คืออย่างคันนี้คันนี้เป็นเฟืองแต่งเฟืองแต่งเฟืองแต่งของของบิ๊กฟุตเลยเฟืองเฟืองแท้เฟืองแท้เลยครับเป็นเฟืองแต่ง
ครับ ครับ อ่า
อ่าอันนี้คือแค่แค่เปลี่ยนมอเตอร์เพิ่มก็คือเร็วแล้ว
อ่า
อ่าใช่ครับผมแต่ว่าอ่าคันนี้คันนี้เป็นเฟือง คือเราแกะให้ดูไม่ได้เพราะมันแกะยาก
ครับ
อ่าคันนี้เป็นเฟืองเดิมที่มากับรถ
ครับ
แต่ใช้เทคนิคในการตัดต่อตัดแต่งเป็นเฟืองเดิมฮะใช่ครับส่วนคันนี้เป็นเฟืองที่
อ่า อ่า
เป็นเฟืองที่ใช้ของใช้ของ Tamiya พวกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอ้
ครับ
คอมิคอลไอ้ไม่ใช่แมค
พวก คอมิค
mechanical
mechanical ครับก็คือพวกของเป็ดของม้าของเสืออะไรพวกนี้ครับอ่าเอามาตัดแต่ง
อ่า อ่า ครับ อ๋อ
มันก็เลยจะมีอัตราทดที่มันเร็วกว่าเพราะอย่างอันนี้วิ่งก็คืออย่างเมื่อกี้วิ่งมอเตอร์ฟ้าอย่างคันนี้ก็จะวิ่งมอเตอร์ขาว
อ๋อ มอเตอร์ฟ้า มอเตอร์ฟ้าอ่ามอเตอร์ขาว
ใช่ครับ
ขาวขาวที่เป็นสปรินใช่ไหม
คานก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งไม่ขาวคือขาวขาวเลยขาวสต็อกเดิม
เฮ้ย
ใช่นี่ขาวสต็
อ่า
เอาเอาเรื่องนะ
อกเดิม ก็บอกแล้วมันเป็นมันเป็นสูตรของตัวทดเฟืองนั่นเองครับ
ใช่ เร็วนะเอาจริงๆคันนี้เร็วนะ
ใช่ใช่เราจะให้ดูว่าเราวิ่ง เพราะตอนนี้คันนี้คือวิ่งถ่านมาเต็มเมื่อกี้เราก็เลยว่าเราชิงแล้วเราก็เลยอัดอัดเต็มมาเลยเพื่อที่ว่าจะได้ดูว่ามันอยู่หรือเปล่า
นะครับ อืม ครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่มอเตอร์
ขาวจริง
โอ้โหย
ขาวขาวจริงๆครับนี่ครับขาวเฟืองทุกอย่างเดิมหมด
อ๋อ เท่เลย
ส่วน ของผมวันนี้เนี่ยคือรถคันนี้มันมีเบรกมันก็เลยต้องใช้มอเตอร์ที่มันแรงกว่า
ครับ อืม
ปกติอันนี้ก็จะเป็น
ๆเลส
เล็กจูน
อ๋อเล็บจูนสอง
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าเอกลักษณ์ในคันนี้คือล้อเลยไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนสนามมันเป็นออกแนวเหมือนกึ่งกึ่งทางเรียบครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้แต่ว่าถามว่ามันเหมาะไหมมันไม่เหมาะมันโดดแล้วมันกอกแขกกอกแขกพวกล้อกว้างๆจะจะดีกว่า
อ๋อ อ๋อ อ่า อ๋อ มันมันโยกเนอะ
ใช่ครับมันโยกกว่ามันโยกครับก็เลยต้องใช้เบรกเข้ามาเข้ามาช่วยครับตอนแรกตอนแรกคันนี้ก็มีแค่หลัง
อืมมันโยกกว่า
ไม่มีหน้า
อ่า
ก็ไม่อยู่
สักพักสักพักมามามาเป็น
สักพักหนึ่งต้องหาทางมาใส่หน้าให้ได้นี่ก็ไปขอบริจาคเบรกของลุงวินมาครับ เดี๋ยวต้องเลี้ยงน้ำลุงวินครับ
เลี้ยงน้ำลุงวิน ช่วยเบรกมา
ใช่ครับ
นี่
ประมาณนี้
นี่ชำแหละรถแชมป์นะครับผม นี่เลยวิธีการ setting รถบิ๊กฟุตในการแข่งนะฮะก็จะประมาณนี้เลย
พี่ออฟถ้าผมถามว่าถ้ามีแข่งจะมาอีกไหม
มาดิครับผมคืออยากให้มากันเยอะๆครับคือคือคุณอย่าคิดว่าคนเล่นเก่าๆแล้วมันเร็ว
ครับ อืม
เร็วอย่างเดียวแล้วแล้วพวกคุณจะสู้ไม่ได้
ครับ
ไม่ครับอันนี้มันคือการครั้งนี้มันคือการลองเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยทางพรีเมียมเนี่ยเขาก็จะเซตกติกาขึ้นมาอาจจะแบ่งแยกรุ่นอย่างเช่นเป็นรุ่นแบบรุ่นสต็อก
อ่า อ่า
Open เลย open เลย open box
เดิมอ่า ครับ open อะไรอย่างเงี้ยครับคืออาจจะเป็นแยกรุ่นมันมาได้ครับแล้วถามว่าเทคนิคการทำเฟืองอ่ะไม่ใช่ว่าบอกไม่ได้บอกได้ครับ
อ่า อืม อ่าบอกได้
บอกได้ครับคือขอให้คุณมาแล้วกันขอให้คุณมาคุณมาคุยกับผมเนี่ยผมบอกคุณหมดแน่นอนแต่ผมไม่บอกตรงนี้ผมบอกว่าคุณต้องมาคุยกับผมเพราะงั้นคุณต้องซื้อรถมาเล่นก่อนผมถึงจะต้องชี้เฟืองในกล่องนั่นให้คุณดูว่ามันทำยังไงแล้วคุณก็ไปทำตามแค่นี้เองครับ
อ่า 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 ใช่ อ่า โอเค <laughs> นี่เลย นี่รถแชมป์เนาะ ว่าแต่ว่าไอ้นี่มันสำคัญมากเลยนะไอ้ไอ้ ตัวเนี้ย
สำหรับสำหรับสำหรับล้อเดิมใช่
ดุมล้อ ครับ
สำหรับล้อเดิมว่าถ้ามีถ้ามีตัวนี้เนี่ยก็ดีกว่าเพราะว่าอันนี้จะมีแค่กันชนมีกันชนหน้าอย่างเดียว
ดีกว่า ครับ
อ่ะฮะแล้วก็มีข้างๆอันนี้อ่าก็เลยช่วยไม่ให้รถมัน
มันก็กลายเป็น roller เหมือนกัน
ใช่ครับพอสังเกตดูพอเรามันวางครับมันจะเนี่ย
อ่า
มันวางครับวางเกตมันวางเนี่ยปุ๊บมันจะ
มันจะช่วยอ่ากันล้อ
ใช่ครับมันจะช่วยใช่ครับนิดนึง
กันล้อไม่ให้โดนขอบ
อันนี้อันนี้อันนี้ชัดอันนี้ชัดกว่า
ขอบราง ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
อ๋อ
เนี่ย
ช่วยให้ไม่โดนขอบรางเนาะ
ใช่ครับมันเวลามันโดนมันจะลื่นครับเพราะถ้าเกิดเดิมมันมันไม่มีตัวเนี้ยเวลามันโดนมันก็จะโดนยางโดนพลาสติกมันก็ฝืด
อ่าโดนยาง ปิดขอบด้วยฝืดด้วย
ใช่ครับ
โอเคก็มาเล่นกันเยอะๆนะฮะที่ที่นี่ก็จะมีแข่งแบบแปลกๆอย่างนี้บ่อยไหมครับ
ใช่ ค่อนข้างค่อนข้างจะบ่อยนะ
<laughs> ค่อนข้างจะบ่อย
ใช่
เออ
ได้ข่าวว่าต่อไปจะเป็นม้า
ม้า
คิดว่าม้าหรือม้าหรือเป็ดดี
เป็ดแล้วเป็ดมันมันจะเปียกน้ำนะฮะ
ไม่เปียกดิไม่เปียกดิเป็ดบกอ่ะรู้จัก
เป็นโบกแล้ว
เป็นเป็น
เป็ดบก
โอ้โ
บก
เปล่า
ห
ถ้าเกิด
อันนี้ create สุดเพราะว่ามี
เออ create สุดใช่
รอบแรกรอบแรกที่มาวิ่งลองนะฮะลงสนามมานี่วิ่งไป
อ่า
พันล้อครับรถตีลังกาอยู่กลางสนาม ปวดใจกับมันมากเลยโอ้โหไม่เข้าใจเหมือนกัน
โอ้โห
นี่นี่นี่ดูหน้าเจ้าของรถครับเจอเจอนี่แล้วเจอ
ดูนะเจ้าของ พี่เจิด
ไอ้เจิด
<laughs> เจ้าของรถ
นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าเจ้าของรถครับ
อ่า
แปลกนี่มันไม่มันไม่ใช่แค่นั้นครับรถนี่ครับเนี่ยรถที่มันแปลกเงี้ยหน้าเจ้าของมันต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับคือถ้าไม่ใช่หน้าอย่างนี้นี่คือทำไม่ได้แน่นอนครับ
โอ้
อันนี้ไม่ทราบว่าเออ
save หรือ save หรือขายครับ
อันนี้คืออันนี้รถอันนี้คือเติมเติมมายังครับ
เติมมายัง
เติมมายังครับ
ก็เติมมาเยอะ
อ๋อเติมมาเยอะครับโอเคเดี๋ยวแข่งเสร็จแล้วจะไปเติมต่อ
เติมต่อ
ผมแข่งสามวันตัวละสามวัน
เราจะแข่งตะขาบพี่ แข่งตะขาบ
ปวดตา
แข่งนี่อ่ะอันเนี้ยบอกเลยครับ บันเทิง
มันเดิม
เตรียมตัวไว้ให้ดีใครดูนะครับ เตรียมตัวทำได้เลยนะครับ ผมยังไม่บอกว่าจะแข่งจะแข่งเลยนะ
ทำแต่เนิ่นๆเลยนะ
ผมบอกเลยนะครับถ้าคุณทำแล้วคุณวิ่งช้ากว่า Open Box ยางมาไหลนะ คุณไม่ต้องมาแข่งกับผม
โอ้ย